ตัวสองตัวแต่ละห้องเปลี่ยนกระเบื้องใหม่ข้างในนะข้างใน โละหมดเลย แล้วข้างนอกก็เรียบร้อยก็ส่งงานเมื่อวานนี้ เรียบร้อยเดี๋ยวช่วยกันดูนะแต่อาตมาก็ว่าเรียบร้อยระดับอาตมาเนาะ ก็สวยงามนะ โยมก็เป็นหลักให้นั่นแหละเป็นหลักให้ บริจาค มา เป็นหลักในการซ่อมแซมบำรุงตอนแรกก็กะว่าจะให้เจดีย์เสร็จเรียบร้อยค่อยหาตังค์ค่อยซ่อมนะแต่ตอนนี้มัน คล้ายๆว่าได้รับรองแขกด้วยนะ ที่ได้วางงานไว้ ในวันนั้นนะเพราะว่าเจ้าภาพที่บริจาคสร้างพระพุทธรูปมาเขาก็อยากจะ มาร่วมกิจกรรม ว่า ตอนที่ยกพระขึ้นนั่นนะก็ได้นิมนต์ครูบาอาจารย์มา เจริญชัยมงคลคาถามีพิธีทางสงฆ์นิดหน่อย พอยกขึ้น ช่วงเช้าเนี่ยจะทำพิธีหล่อ หัวใจพุทธเมตตาเป็นทอง ครั้งแรกน่ะเขาจะเอาทองไปหลอม เทเลยทางร้านเขาบอกว่าเขาก็เสียดายเพราะว่าบางครั้งมันตกหล่นไปอยู่ในสายชนวนที่มันไม่ควรจะเป็นแล้วก็ต้อง ไปอยู่ตามขี้ทองอะไรต่างๆเขาบอกเอางี้ไหมหล่อต่างหากเลยแปะเลยยังไงก็เราทำได้ ก็เลยให้นัดช่างทองมาทำที่วัดเลยก็คือทำตอนเช้าประมาณ 8:30 นนี้เราจะ อัญเชิญ พระธาตุที่มีอยู่7องค์ข้างบนห้องพระธาตุลงมาคิดว่าจะใช้บุษบกนี้ บรรจุเลย บรรจุเสร็จแล้วก็จะ อัญเชิญพระธาตุกลับไปตอนเสร็จงานแล้วอันนี้ก็จะตั้งไว้ที่เดิม พอวันนั้นเราจะทำพิธีบรรจุอีกทีหนึ่งวันที่เราบรรจุพระธาตุนะ ท่านอาจารย์ท่านบอกท่านมีเตรียมไว้บ้างแล้ววันนั้นคุยกันแล้วนะแล้วก็เตรียมไว้ส่วนหนึ่งนะก็จะคิดว่าได้ตรงนี้แล้วนะ แต่บทสบกของเรานั่นเนี่ยช่างเขาก็ทำตามแปลนเขาแต่เมื่อมีตรงนี้เขาบอกว่าถ้างั้นไม่ต้องทำต่อเราทำเป็นฐานขึ้นอย่างเดียวเอาตัวนี้ตั้งเลยเข้ามานะมันดูแล้วเขาเห็นภาพแล้วเขาก็ไม่กล้าทำต่อแล้วเพราะมันคนละชั้นกันเลยครับนะ แต่งบประมาณออกมาแล้วก็ออกมาสวยคุ้มด้วยนะนี่คือ วันที่6พอหล่อเสร็จแล้วพระสงฆ์มาฉันเพลกลับจากฉันเสร็จแล้วประมาณเที่ยง ครึ่งโดยประมาณก็จะทำพิธีบรรจุ เป็นรูปใบโพหัวใจเขาทำเป็นบล็อกแล้วนะเราเททองตรงนั้นแล้ว ก็เอาไปติดไว้ตรงที่หน้าอกด้านซ้ายเพราะมันเป็นทองเหลืองเป็นอุโมงค์อยู่พอปิดเสร็จเรียบร้อยก็ เจ้าภาพก็จะปิดอุณาโลมพุทธเมตตาตรงนี้เขาก็สั่งทำมานะเราก็มาร่วมกันพอปิดเสร็จแล้วก็จะอัญเชิญขึ้นองค์ที่หนึ่งเลยเป็นพุทธเมตตาหันหน้าไปทางถนนใหญ่ พอทั้งองค์ที่2ที่3ที่4ก็รอบทิศเลย หลังจากเที่ยงไปแล้ว รถเคนเขาจะยกขึ้นยกขึ้นช่างก็จะพร้อม ในตามลำดับขั้นตอน พอหลังจากนั้นเสร็จแล้วก็จะอัญเชิญพระธาตุกลับเข้าไปอยู่ที่เดิมบนห้องพระธาตุนะ พอปลายปีถ้าเป็นไปตามแผนก็คือ เขา นัดว่าเดือน ธันวามกรากุมภา3 เดือนนี้เราน่าจะจัดงาน ฉลองหรือว่าบรรจุพระธาตุได้เพราะว่าตอนนี้รอบนอก เขาก็เริ่มทำเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะเขาจะปรับถนนปรับส่วนที่จะกางตรงกลางเต็นท์บางส่วนนะแล้วช้างก็จะเอาเข้าไปตาม มุมที่ซุ้มที่เราดูแล้วนะ พอ รอบบัวโยมจิ๋มสุขศรีกับคณะเพื่อนๆเขา ก็ร่วมกันหลายๆคนร่วมกัน สั่ง อัญมณีจากร้านพลอยไทย เม็ดเล็กเม็ดใหญ่เขาจะติดกลีบบัว เขาติดให้ดู3กลีบแล้วนะโยมมาวันนั้นขาดีแล้วจะค่อยขึ้นทางลัด <laughs> ดีขึ้นแล้วนะวันนี้ไม่อยากให้ขึ้นหรอกนะไม่คุ้มเลยนะแต่เขาติดให้ดูแล้ววันงานจะได้ดู3กลีบเขาติดรัตนะบางแล้วนะแต่จะติดล้อมรอบ ก็คงจะ เป็นรูปเป็นร่างเป็นสิ่งที่สวยงามที่หลายคนปรารถนาและตั้งใจแม้อาตมาคณะสงฆ์ก็ เฝ้าดูคอยลุ้นคอยให้กำลังใจคอยแสดงความปลื้มปิติอยู่ว่าออกมาไม่ขี้เหร่กว่าใครหรอกนะใครมาเห็นก็โอ้สวย <laughs> ก็ขออนุโมทนาบุญกับโยมอีกครั้งหนึ่งนะที่ได้ช่วยกันขนขวาย จัดสรรจัดแจงนำในสิ่งที่เป็นมงคลอันยิ่งมาเพิ่มมาเติมให้มันสมบูรณ์ให้มันสง่างามให้มันสมกับที่เราได้ปรารถนาและตั้งใจเพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาชีวิตหนึ่งเราทำได้ครั้งเดียว แล้วก็ชาติหนึ่งเราก็คิดว่าเราคงจะได้บำเพ็ญที่สุดถึงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เพราะว่าอายุเป็นของที่ไม่แน่นอนไม่รู้ว่าใครจะแซงใครไม่รู้ว่าใครจะมีโอกาสได้บำเพ็ญได้มากได้น้อยถ้าเราไม่ประมาทเรามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจเราก็ ทำเท่าที่เราทำได้แล้วก็ทำที่สุดเท่าที่ความสามารถเราจะ บำเพ็ญสะสม อบรม เพิ่มพูนบุญมีของแต่ละคนแต่ละท่านได้เพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่าน โดยเฉพาะโยมที่ มีสุขภาพที่ไม่ค่อยแข็งแรงก็ขอให้บุญกุศลเหล่านี้ ให้อุดหนุนเสริมส่งให้หายวันหายคืนปกติโดยเร็วไวนะด้วยอานุภาพแห่งพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพที่เราได้เคารพบูชาอันสูงส่งเหล่านี้ ก็ขอให้สมความปรารถนาโดยทุกประการทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ ต่อไป พระสงฆ์พิจารณาอาหารจะได้ทานอาหารกันเนาะ ปะติสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิเนวะทวายะนะมะทายะนะมันดนายะนวิภูสนายะ ยาวะเทวะอิมัสสกายัสสะทิติยายาปนายะวิหิงสุ พรหมจริยานุคหายะอิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังมีนวันจะเวทนังนอุปเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัตจะพาสุวิหารโรจาติ
นาตวาจลังหิสกลังจตุสาครัสสะ เมรุปมานามาปิคันธมนุตตรังจาปโปติเนวมนุโช หิสุจิงกดาจี กิงโพวิปันสัตกุณัง กิมุอัตตเพภาเว ท่านผู้เจริญทั้งหลายนรชน แม้อาบน้ำทั่วทั้งสี่สมุทรและลูบไล้ของหอมอันยอดเยี่ยมเท่าขุนเขาสิเนรุ ก็ไม่ถึงความสะอาดได้ ในการใดๆเลย ท่านเห็นคุณประโยชน์อะไร ในร่างกายหรือ เดหังตะเดววิวิธาสุจิสันนิทานัง เดหังตะเดววัฏพันธนโรคภูตัง เดหังตะเทวนาวดาปริพินนาคันดัง เดหังวินาพยกรัง นาสุสานามัตถิ ร่างกายนั้นเป็นที่รวมสิ่งปฏิกูลนานาชนิด ร่างกายนั้นเป็นเพชฌฆาต เรือนจำและ รังโลก ร่างกายนั้นเป็นฝีเยิ้มไหลออกทางทวารเก้า ไม่มีสุสานที่น่ากลัวกว่าร่างกายเลย อันโตคตังยาดิจามุนตกรีสภาคัง เดหะภะหิอติจาริยวินิงคามิตวา มาตาปิตาวิกรุณาจวินันทเปมากามังภเวยุกิมุพัน ทุสุตาจดารา หากอุจจาระและปัสสาวะที่อยู่ภายในพึงล้นออกมาภายนอกร่างกาย มารดาบิดาก็จะขาดความการุณ และความรักสิเนหาโดยแท้ ญาติมิตรบุตรธิดาและสามีภรรยา จะเป็นเช่นใดเล่า เดหังยตานวมุขังกิมิสัง คาเคหัง มังสัตถิเส ดารุติรากาลิลังวิคันทัง โปสันติเยวิวิทาปาปมิหาจริตวา เตโมหิตามรณธรรมมะมะโหวะเตวัง บุคคลเหล่าใดทำพฤติกรรมชั่วหลายอย่างแล้วบำรุงร่างกายที่มีทวารเก้าเป็นที่อาศัยของหมู่หนอน เต็มไปด้วยเนื้อกระดูกเยื่อเหงื่อและเลือด มีกลิ่นเหม็น และมีความตายเป็นสภาพบุคคลเหล่านั้นเป็นคนโง่จริงหนอ ปดุปเมวิวิทโรคานิวาสภูเต กายเยสดารุทิรามุตตกริสปุเน โยเอทนันดตินโรนัสนะนโรสสิคาลภะเค กามังหิโสจติปรัตทสภาลพุทธี นรชนใดยินดีในร่างกายที่เปรียบดังฝีเป็นรังของโรคนานาชนิดอันเต็มไปด้วยเลือด อุจจาระและปัสสาวะ ซึ่งเป็นอาหารของสุนัขนี้เสมอ นรชนผู้โง่เขลานั้น ย่อมเศร้าโศกย่อมโศกเศร้าในปรโลกแน่นอน โพเพนาปินดาสดิโสวิยสารหีโน มิลหาลโยวิยสถาปฏิกูลคันโท อาสิวิสาลยานิโพสพโยสดุโค เดโหสดาสวัติโล นาคโตวาพินัง ท่านผู้เจริญร่างกายนี้ไม่มีแก่นสารเหมือนต่อมน้ำ มีกลิ่นเหม็นเสมอดุจหลุมคูด มีทุกภัยดั่งโพรงอสรพิษย่อม ขับสิ่งสกปรกออกมาเสมอ เหมือนหม้อเกลือแตก ชาตังยถาดกบลังภูวินินทนิยัง ปังเกสุโภอสุจิโตยัสมากุเลสุชาตังตถาปรหิตัม ปิจเดหภูตา ตังนิทนียามิหาชา ตุนาโหติโลเก ดอกบัวซึ่งเกิดในตมเกลื่อนกล่นด้วยน้ำคลำ ไม่ใช่สิ่งที่ควรตำหนิในโลกฉันใด แม้ร่างกายที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นนั้น ก็ไม่น่าตำหนิในโลกฉันนั้น แต่ว่าติงสภาคปริปูรตโรวิเศโส กายโยยถาหินาราหินารนา ลิคานันสโลเก กายสุกิงพลมิหัต ทิ จาปันดิตานัง กามังตเทวนานุโห ติปโรปการัง ร่างกายของชายหญิงทั้งหลายในโลกกอบด้วยอาการ32ไม่มีสิ่งวิเศษเลย ร่างกายจะมีประโยชน์อะไรแก่บัณฑิตชนในโลกนี้เล่า ร่างกายนั้นมีไว้เพื่อบำเพ็ญประโยชน์แก่ผู้อื่นมิใช่หรือ โปเสนาปันดิตตะเรนัตถาปิเดหัง สัพพัตนาจิรัตรังปริปารณียัง ธัมมังจาริย สุจิรังคลุชีวมันโน ธัมโมหเวมณิวโรยิวกามาโดโพ ถึงกระนั้นบุคคลผู้ฉลาดพึงรักษาสรรพางกายตลอดกาลนาน เมื่อบุคคลดำรงชีพอยู่นานก็จะประพฤติธรรมได้เป็นแน่แท้ท่านผู้เจริญ พระธรรมเป็นรัตนะ วิเศษอำนวยสิ่งที่น่าปรารถนาโดยแท้ คิเรยธาสุปริภาวิตาโอสธัมหิสเนหนาโอสทภะ ลังปริภาสเตวะธัมโมตถาอิหาสมาจริโตหิโลเก ชายาวายาติปรโลกามิโตวชันตัง สรรพคุณของยาย่อมกระจายไปทางสารอาหารในน้ำนมที่ผสมยาไว้ดีแล้วฉันใด ธรรมที่บุคคลประพฤติดีแล้วในโลกนี้ย่อมติดตามผู้จากโลกนี้ไปสู่โลกหน้าเหมือนเงาตามตัวฉะนั้น กายสโพวิราจิตาสยธานุกูลัง ชายาวิภาติรุจิรามลทัพปเนตุ กัตตวาตเทวปรมังกุสลังปราธา สัมภูสิตาอิวภวันติภเลนเตนะ ท่านผู้เจริญเงาของร่างกายที่ประดับตกแต่งแล้วย่อมงามในกระจกเงา อันใสไร้ฝ้าฉันใด บุคคลเมื่อบำเพ็ญปรมัตถประโยชน์แล้วย่อมได้รับการประดับตกแต่ง ในโลกหน้าด้วยผลบุญนั้นฉันนั้น